สวัสดีครับ พามาเบิ่งสวนมันครับมื้อนี้ เบิ่งครับหัวมัน เลี้ยวเขาบ่อยากเห็นครับ บ่งามครับปีนี้ สงสัยฝนตกดูโพดครับ หัวมันเลยบ่งามครับ ขุดมันครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
มันมีเขาเจ้าสูงเขาเจ้าสูงดีกว่าเด้อ นั่นนะเขาเจ้าสูงได้กว่า เออเขาก็เว้าอยู่ มันบ่มีผู้ใดมีบ่ มันพระพูด มันบ่เป็นป่าเนาะ
มันฝนตกดีโพด
บ่เขาเจ้าสูงเขาผู้มันพระ
มันเน่าเบิด
มันเน่าเบิดบ่ครับ
ผัดบ่ตายเขาเจ้าสูงตาย
มันเน่าเบิด
โอ้ สาเหตุก็คือ มันเน่าครับ
เตี้ยนี่
ฝนตกดี
งามอะไรบ่เป็นหยัง แต่หันแรกก็เข้าไปใส่
หัวใหญ่มันเปื่อยเบิดล่ะ
แล้วเอาไป
เน่าเบิด
หมูหา
ปีสิมาปลูกคือเก่าบ่ครับ
ปลูกคือเก่า
ปลูกคือเก่าได้น้อยได้หลายก็ปลูกคือเก่าครับ
นี่มันมาสัมภาษณ์ไป
ปลูกคือเก่าปลูกคือเก่า
โอ้ยกูเฮงว่าบ่
สู่ขนาดครับ
แต่เข้ายังบ่ได้
มาว่าขวัญเมื่อกี้เนี่ยบอกบอลร้อนตื่นแล้ว มามาเบิ่งมันหัวมันนี่เจ้าเจ้าอยู่บนแนวลำหัน
เออ
บ่เอาขึ้นเลยเอาไปแล้วบ่บ่
ที่หมดละติ
ค่อยเอาขึ้นมาได้ มันบ่ได้เกี่ยวกันเด้อ อยู่ที่ดินนะคะ
อยู่ที่ดิน
บ่บ่กูปีก็บ่ได้เป็นอย่างนี้ของเรา อยู่ที่ดินนะคะ
อยู่ที่ดินเด้อ
กายนี่ก็ยัง อยู่ที่ดินอยู่ที่ดิน
เออ
ลงทุนไปหลายปานใดครับ
โอ้
ลงทุนประมาณอยู่ห้าพันบาท
พัน พันกว่า
ลงทุนพันกว่า
อืม
นี่แหละที่ไป
บ่เกี่ยวกับค่าแรงนะครับ
กาแล้วบ่พื้น
ค่าแรงต่างหาก
บ่ให้แล้วบ่
อะไรก็เล่งให้
ปีนี้ขาดทุนย่อยยับเยินเลย อืมดินมันแน่นแต่พวกเขาเหยียบคูมันก็บ่นั่น
เก็บ เก็บแล้วก็ตัดใส่ กระตาครับ
อากาศแล้วก็หิ้วไปใส่รถเลยนี่ มาแม่บอกปอนร้อน ปอนมาแม่ขึ้นไป โอ้เราลงทุนซื้อแหยงใหม่เลยตัวนี้ ผู้ใหญ่สีนวล อืม มันผลดีผลเร่ง มันบ่อนมันสูงผัดมันตาย
ราคาหลายปานใดครับ โลจักบาทปีนี้
สามบาทเท่าไหร่ฮะสามบาท
สามหกห้าสองให้นี่
สามหกห้าเนาะบ่
โอ้สามบาทกว่าอยู่ครับ
สามบาทกว่าอยู่
ใส่ลงแล้วได้สองศอก
ราคามันดีนะคะ ปีนี้แต่ไม่มีมันขาย
เพราะว่ามันเน่าหมด
มันตายหมดมันเน่าอีก มึงเฮ็ดหยังมึงจะบ่ลกหญ้ายก
เจ้าเมื่อย
เศร้าเมื่อยก่อนครับ
สิได้ค่าอัน ปุ๋ยขี้ไก่อยู่บ่ปีนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนี่ย หาวมากล้วยเนี่ย
ตะเก่าห้าวแขนห้าวขาเนาะครับ
แม่น
ปีนี้ห้าวมะกล้วย
ปีนี้ผลดีหลายเน่าเบ่
กล้วย เอาหัวแครอท
ปีกาย
สามบาทเจ็ดสิบเนาะ
ปีกายได้พันสี่ครับมองนี้ ปีนี้ เอาแต่ปลายครับ ยังได้สี่ร้อยอยู่ครับ
เอาในฝ่ายแล้วอ่ะ
สิให้เบิ่งพื้นที่ปลูกมันครับ แปลงนี่ก็กว้างเติบอยู่ครับ พุ่นนะครับ ทางพุ่นก็ฮอดพุ่นละครับห้อย ห้อยรถไถครับ ทางนี้ก็
ดีบ่
พี่ละครับ ตามห้อยรถไถเลยครับ
เอาคือไก่ไข่บ่ไปใส่อยู่สองสามมื้อป้าสิไปยามอยู่บ่มื้อนี้ว่ะแปดโมงไปเบิ่งคอยยางไปหยุดฮะมันยางยังยุกอยู่โหหากระถือกันนี่แม่มันก็ ก็มันสิลักไปยังบอกงัวเขาเอี้ยปลูกอยู่กูเรื่อยนะ แล้วแล้วอันนี้มันคงคอย ถ้ามาหลายคนน่ะแม่แล้วนั่นแหละแม่นั่นแหละคน
แล้วล่ะครับ ได้ซ้ำนี่แหละครับ
ปีกายนี่เราได้ความหลาย
เขามีปืนเป็นลูกหนาแล้วเขาเขาเขาว่า อัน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 นี้มีปืนเขาเขาเขาบ่เล่นเขาเล่นเขา
แย่แบบนี้บ่
เฮ้ยกระติ้งเอาแล้วบ่พระ อยู่นี่หันสิประมาณอยู่
สิได้ไปขายแล้วครับวันนี้
สองพันนี่
อ้าวคือกันนี่
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้ครับ สวัสดีครับ
อาบน้ำเช้าหัว